สวัสดีครับ สวัสดีกับท่านผู้ชม ท่านผู้ฟังทุกๆท่านที่กำลังติดตามช่องของ ดีเจต่าย ผู้ชายสายไอทีนะครับ วันนี้ผมมีเคล็ดลับดีๆที่จะมาคืนหน่วยความจำของโทรศัพท์ให้กับท่านผู้ชม ท่านผู้ฟังกันนะครับ โดยเฉพาะของ Samsung นะครับ แต่ไม่แน่ว่ายี่ห้ออื่นอาจจะทำได้ก็ได้ ผมไม่แน่ใจว่ามันใช้เมนูเดียวกันได้หรือเปล่า แต่วันนี้ผมจะนำ Samsung เอ ห้า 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 จี นะครับ Android สิบหก One ยู ไอ แปดจุดศูนย์ แล้วก็แพทความปลอดภัย อ่า แพทความปลอดภัยวันที่ หนึ่ง กันยา มาสาธิตให้กับท่านผู้ชม ท่านผู้ฟังได้ฟังกันนะครับ วันนี้ต้องขออภัยด้วยนะครับ ที่หน้าจอว่างเปล่ามีแต่เสียงอีกแล้วนะครับ อ่ะ เราหยิบโทรศัพท์ขึ้นมานะครับ แล้วก็
ล่าสุด ปุ่ม ปิดหน้าจอ
เปิดให้เรียบร้อย
eighteen forty-three.
อุปกรณ์ถูกล็อก
นะครับผม
True H.
ปลดปลดล็อกอุปกรณ์แล้ว
อ่า
Air four Thai.
ผมเปิด
หน้าต่าง
one U I home.
โทรศัพท์ เรียบร้อยแล้วครับ
one U I home.
แล้วก็ไปหาเมนูโทรศัพท์ครับ
Bar.
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ไม่เลือกและ
อยู่ไหนล่ะ
Google.
แอปแกลเลยแอป
Next. Google.
ปฏิทิน ไว้ที่โทรศัพท์
อ่า เจอโทรศัพท์แล้ว ดับเบิลแท็บเข้าไปครับ
โทรศัพท์
ปึ๊บ
หนึ่งข้อความเสียง ช่องแก้ไข
อ่า หลังจากนั้นปุ๊บให้เรามาที่ปุ่มกดนะครับ Samsung ปุ่มกดก็จะอยู่ปัดจากล่าสุดมานิดหนึ่งนะครับ มันจะมีรายชื่อล่าสุดแล้วก็ปัดมานะครับ เจอปุ่มกดแล้วนะครับ ให้เรากดดอกจัน
ดอกจัน ดอกจัน
สี่เหลี่ยม
แหก ตอน
เก้าเก้าศูนย์ศูนย์
nine W nine eight T nine W nine
แล้วก็
zero plus zero
ศูนย์ ศูนย์
zero plus zero.
แล้วก็กดสี่เหลี่ยมครับ
แหก เก้าพันเก้าร้อย ปอนด์
อ่ะ
Run dumpster log cut. Run dumpster log cut modem log.
พอเรา
ปุ่ม
อ่า กดดอกจันสี่เหลี่ยม เก้าเก้าศูนย์ศูนย์ แล้วมันก็จะเข้าสู่มาที่เมนูเยอะแยะเลยต่างๆนะครับ เราไม่ต้องไปสนใจนะครับ ให้เราปัดไปหาคำว่า delete thumb drive นะครับ delete delete site dump นะ <laughs> แต่ Vocalizer มันอ่านแปลกๆ อ่ะ ไม่ต้องไปสนใจครับ ให้เราปัดไปหาคำว่า delete เพราะว่ามันมีคำว่า delete อยู่เมนูเดียวนะครับ อ่ะ เราปัดไปหาคำว่า delete ให้เจอครับ ปัดขวาไปครับ
Run dumpster log cut.
ปุ่ม
Run C P base log.
ปุ่ม Delete dumpster truck คาปุ่ม
นี่แหละครับ มาหาเมนูตัวนี้ครับ
Run C.
Delete dumpster truck คา
อยู่ใกล้ๆกับ
ปุ่ม
Run C P base log.
ปุ่ม
Run ซี พี Benchmark นะครับ ตรงนี้ก็น่าจะมาปรับใช้ในการเขียนอ่านข้อมูลต่างๆ ด้วยโปรแกรม อ่า Benchmark อะไรพวกนี้นะครับ ที่เอามาทดสอบความเร็วของ ROM อะไรประมาณนั้นนะครับ แต่เราไม่ ไม่สนใจพวกนี้เรามาลบขยะ หรือว่ามาลบระบบที่มันซ่อนขยะอยู่ดีกว่านะครับ ให้เรา
ข้อความ
Comma line zoom line.
ประสระเอ เพิ่มโพสต์ใหม่
อ่ะ <laughs> ต้องขออภัยด้วยนะครับที่มีลายแทรกเข้ามา อ่ะ ปัดมาคำว่า delete ครับ
Delete dumpster truck คาปุ่ม
อ่า delete dump start อะไรนั่นแหละนะครับ ตามเจ้า อ่า กัญญาเขาอ่านนะครับผม อ่ะ double tap เข้าไปครับ
Wait. Dump result. Delete success.
อ่า dump receive อ่า delete success นะครับ แล้วให้เราปัดคำว่าโอเคครับ
OK.
ปึ๊บ
Size dump.
Delete dumpster truck คา
อ่า มันเสร็จแล้วปุ๊บ
ปุ่ม
ให้เรา
หน้าหลัก หน้าหลัก
ออกมาได้เลยนะครับแล้วเราก็เข้าไปดูหน่วยความจำมันว่าลดลงไหมนะครับ
โทรศัพท์ช่องแก้ไขช่องแก้ไข หน้าหลักปุ่ม หน้าต่าง แถบการนำทาง
ก่อนทำนะครับ ผมแนะนำว่าให้ไปเช็คหน่วยความจำก่อนนะครับ ว่ามีเท่าไหร่นะครับ หน่วยความจำของ ROM นะครับ เหลือเท่าไหร่ แล้วหลังจากที่เราทำดอกจันสี่เหลี่ยม เก้าเก้าศูนย์ศูนย์ สี่เหลี่ยม แล้วลบ delete แล้วนะ่ะ ความจำจะคืนมาเท่าไหร่นะครับผม ก็ช่วยได้ในระดับหนึ่ง ก็คืนพื้นที่นะครับ จากที่มันเก็บ อ่า ขยะลับๆในระบบไว้เนี่ย มันก็จะเคลียร์ทิ้งและทำให้เราได้พื้นที่ว่างของหน่วยความจำโทรศัพท์กลับคืนมานะครับ ในกรณีที่ทำแล้วมันไม่ขึ้นนะครับ มันไม่ขึ้นเมนูแบบนี้ให้เราเลื่อนไปหานะครับ แสดงว่าท่านยังไม่ได้ปิด Auto Blocker นะครับ Auto Blocker ก็คือตัวป้องกันภัยคุกคามต่างๆของโทรศัพท์ Samsung ที่เขามีมาให้เลยนะครับ เราต้องไปปิดเจ้า Auto Blocker ก่อนถึงจะทำตามนี้ได้นะครับ วิธีที่จะเข้าไปปิด Auto Blocker
กลับปุ่ม
นะครับผม
หน้าหลัก
ไปหาการตั้งค่าครับ
One U I home.
โทรศัพท์อยู่ในเพจเจอร์ หน้าที่สองจากห้า
Tech freedom.
อ่า ปัดไป
Thread. Note. Note. Lazary. Auto.
เป๋า
Sound.
ดู
Be my eyes.
เอ็นวิเซอร์
Good luck.
การตั้งค่า
อ่า การตั้งค่าเข้าไปครับ double tap ครับ
ความปลอดภัยและความเป็นส่วนตัว การอนุญาตไม่การอนุญาต การอนุการอนุการอนุญาตที่รายการ การตั้งค่าความปลอดภัย สถานะ ปิดใช้งานอยู่ ตัวบล็อกการล็อกหน้าจอ และตัวบล็อกอัตโนมัติ รักษาโทรศัพท์ของคุณให้ปลอดภัยด้วยการบล็อกภัยคุกคาม และกิจกรรมที่น่าสงสัยอื่นๆ
พอเราปัดอัดเข้าไปที่ตั้งค่าแล้วนะครับ ให้เราเลื่อนมาหาเมนูนี้ครับ
ปิดใช้ตัวบล็อกอัตโนมัติ รักษาโทรศัพท์ของคุณให้ปลอดภัย กลับปุ่ม
ไม่ใช่สิ
การตั้งค่า ค้นหาการตั้งค่า ปุ่ม
อ่า เอาใหม่เลย พอเราเข้ามาที่การตั้งค่านะครับ แล้วก็ให้เราปัดไปที่
ทีม หน้าจอ หน้า ความตำความปลอดบัญชี ความปลอดภัย และเหตุฉุกเฉิน บัญชี ความปลอดตำแหน่ง ความปลอดภัย และเหตุฉุกเฉิน ตำแหน่ง ความปลอดภัย และความเป็นส่วนตัวตัวบล็อกอัตโนมัติการใช้การอนุญาต
อ่า
สิบสามจากยี่สิบหก
เข้ามาตรงนี้ครับ ความ
ตำแหน่ง ความปลอดภัยและความเป็นส่วนตัวตัวบล็อกอัตโนมัติการใช้การอนุญาต
ความปลอดภัยและ ความเป็นส่วนตัวตัวบล็อกอัตโนมัตินะครับผม
สิบสามจากยี่สิบหก
พอเราเข้ามาที่ตั้งค่าแล้วให้เราปัดมาหาคำนี้ครับ
หน้าความปลอดภัย และความเป็นส่วนตัว ตัวบล็อกอัตโนมัติการใช้การอนุญาต สิบสามจากยี่สิบหก
อ่า หลังจากนั้นให้เรา double tap เข้าไปครับ
ความปลอดภัย และความเป็นส่วนตัว หาตำแหน่งขึ้น ปุ่ม ไม่อยู่ในรายการ
แล้วให้เราปัดไปหาคำว่า Auto Blocker ครับ
ความปลอด ค้นหา ตรวจสอบ แต่เพื่อระบบหน้าจอล็อกความปลอด การป้องกันอุปความปลอดภัย อัปเดต การตั้งค่า การล็อกหน้าจอตัวบล็อกอัตโนมัติ รักษาโทรศัพท์ของคุณให้ปลอดภัยด้วยการบล็อกภัยคุกคาม และกิจกรรมที่น่าสงสัยอื่นๆ
อ่า มันเป็นภาษาไทยก็คือ
การตัวบล็อกอัตโนมัติรักษาโทรศัพท์ของคุณให้ปลอดภัยด้วยการบล็อกภัยคุกคามและกิจกรรมที่น่าสงสัยอื่นๆ
ตัวบล็อก อัตโนมัตินะครับผมปัดมาคำว่า ตัวบล็อกอัตโนมัตินะครับ
สิบจากสิบเจ็ด
มาดูว่ามันปิดหรือเปิดอยู่นะครับ ในกรณีที่กดดอกจันเก้าเก้าเอ่อดอกจันสี่เหลี่ยมเก้าเก้าศูนย์ศูนย์สี่เหลี่ยมแล้วมันไม่ขึ้นเมนูตามที่ผมบอก แสดงว่าท่านยังไปเปิด Auto Blocker อยู่นะครับผม วิธีการที่จะทำให้มันขึ้นเมนูตามที่ผมบอกให้ไปปิด Auto Blocker นะครับ เข้าไปที่ตั้งค่า แล้วก็ปัดมาหาความปลอดภัยและการความเป็นส่วนตัวนะครับ แล้วก็ปัดมาหาคำว่า
การตัวบล็อกอัตโนมัติรักษาโทรศัพท์ของคุณให้ปลอดภัยด้วยการบล็อกภัยคุกคามและกิจกรรมที่น่าสงสัยปิดใช้งานอยู่
ตัวบล็อกอัตโนมัตินะครับผม แล้วก็ปัดขวามาครับ อ่า ถ้ามันปิดใช้งานอยู่ก็ทำได้นะครับ แต่ถ้ามันเปิดอยู่แบบนี้
เปิดใช้งานอยู่
ถ้ามันเปิดอยู่แบบนี้แสดงว่ามันไม่สามารถทำลบเมนูลับได้นะครับ ลบขยะโดยเมนูลับแบบนี้ได้นะครับ ต้องไปปิดมันนะครับ วิธีปิดมันก็ไม่ยากครับ
ตัวบล็อกอัตโนมัติ โทรศัพท์ของคุณได้รับการปกป้อง
เลื่อนมาหาคำว่าตัวบล็อกอัตโนมัตินะครับ แล้วก็ปัดขวาไป
เปิดใช้งานอยู่ตัวบล็อกอัตโนมัติ
มันบอกว่าเปิด ใช้งานอยู่ก็ให้เรา double tap ครับ
เปิดใช้งานอยู่ ปิดใช้งานอยู่ ตัวบล็อกอัตโนมัติ ไม่อยู่ในรายการ
ตรงนี้มันก็จะถามว่า
ลายนิ้วมือ ปิดตัวบล็อก
Auto blocker.
ปิดตัวบล็อกอัตโนมัติหรือไม่
มันจะถามว่าปิด อ่า ตัวบล็อกอัตโนมัติหรือไม่นะครับ มันถ้าเราจะปิดนะครับ มันก็จะมีให้เราเลือกว่าเราจะสแกนใบหน้า จะใช้พินหรือว่าจะสแกนลายนิ้วมือนะครับ ผมก็เลือกที่จะสแกนลายนิ้วมือเพื่อยืนยันความเป็นเจ้าของว่าคุณแน่ใจนะที่จะปิดระบบนี้ ปิดแล้วอันตรายนะ อะไรอย่างนี้ อ่ะ ผมจะปิดให้ดูครับ
ตัวบล็อกอัตโนมัติ รักษาโทรศัพท์ของคุณให้ปลอดภัย การล็อกหน้าจอ และตัวปิดใช้งานอยู่
อ่า
สถานะความปลอดภัยปิดใช้งานอยู่ตัวบล็อกอัตโนมัติสวิตช์สิบจากสิบเจ็ด
เรียบร้อย นะครับมันปิดแล้วนะครับผม พอมันปิดแล้วปุ๊บเราก็เข้าไปที่เมนูโทรศัพท์แล้วเราก็กดดอกจันสี่เหลี่ยมเก้าเก้าศูนย์ศูนย์สี่เหลี่ยม แล้วโทรไม่ต้องโทรออก มันก็จะขึ้นเมนูมาเลย แล้วเราก็เลื่อนหาคำว่า delete นะครับ มันจะมี delete เดียวนั่นแหละ นั่นแหละครับ พอเจอปุ๊บก็กด double tap เข้าไปครับ แล้วมันก็จะให้เราโอเค เท่านั้นโทรศัพท์ของคุณก็จะลื่นปื๊ด หน่วยความจำก็จะคืนกลับมานะครับ หลังจากที่ทำเสร็จแล้วให้เรามาเปิด Auto Blocker ไว้เหมือนเดิมครับ
ปิดใช้งานอยู่ตัวบล็อกอัตโนมัติ
อ่ะมันปิดอยู่ผมก็กดเปิด
เปิดใช้งานอยู่
เท่านั้นเองนะครับ แล้วก็เคลียร์ทิ้งไปเลยนะ
หน้าหลัก
ครับ
One U I Home.
การตั้งค่า
ล็อกหน้าจอไปเลย เสร็จแล้วนะครับผม เรื่องราวดีๆนะครับ เจอกันทุกๆ มีเวลาว่างนะครับ ทุกๆ มีเวลาว่าง ว่างเมื่อไหร่ผมจะนำสาระดีๆมาฝากกับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้ติดตามนะครับ ก็รบกวนช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ และเห็นว่าคลิปไหนดีมีประโยชน์ก็รบกวนช่วยแชร์ด้วยนะครับ ถ้าใครอยากจะคอมเมนต์กันก็ขอคอมเมนต์แบบสุภาพสุภาพชนนะครับผมนะ ไม่มีการต่อว่ากระทบกระเทียบกันนะครับ ขอแบบสามัญชน อ่า ทั่วๆไปนะครับ ที่เขาเขียนกันนะครับ วิจารณ์ได้นะครับ แต่ว่าใช้คำให้มันสุภาพนะครับ นะ <chuckles> ขอกันนะครับผม มีอะไรพูดคุยกันได้ครับ ไม่ชอบตรงไหน อยากให้ทำแบบไหนก็บอกนะครับ ถ้าทำได้จะทำให้ ถ้ามันไม่ฝืนความรู้สึกจนเกินไปก็จะทำให้นะครับ แต่ขอให้ใช้คำที่สุภาพในการวิพากษ์วิจารณ์นะครับ วันนี้ผมไปแล้วนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ แล้วก็มีสิ่งใดผิดพลาดต้องขออภัยด้วยนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ